หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน และสุดท้าย กรุณาให้กำลังใจนักเขียน โดยอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ
บทที่ สิบเก้า ข่าวร้าย หมอมาวินถูกเรียกเข้าพบประชุมเครียดกับผอ.ปวินตั้งแต่เช้าจนคนในห้องลุ้นกันแทบแย่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่กรณ์พี่ว่าพี่วินจะโดนอะไรอีกไหม คณินเครียดแทนรุ่นพี่เพราะมาวินเอาตัวเข้ารับทุกปัญหาไว้คนเดียวเสมอแม้ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรน้องๆในแผนกไม่ต้องเครียดไปด้วยแถมยังได้ทำงานอย่างสบายใจจนไม่มีใครอยากย้ายไปที่อื่นอีก หวังว่าคงไม่โดนแกล้งอีกนะ คำตอบของชวกรทำเอาเมริสาแปลกใจผอ.ปวินเป็นคนไม่ดีงั้นเหรอ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานหลังจากไปช่วยงานแผ่นดินไหวที่ตุรกีนับเวลาแล้วก็แค่เดือนเดียว แต่มีเรื่องที่เธอต้องเซอร์ไพรส์กับอดีตสามีที่กำลังจะกลายมาเป็นปัจจุบันอีกไม่นาน พี่วินมีปัญหากับผอ.งั้นเหรอคะ เสียงหวานเอ่ยถามรุ่นพี่หมอในแผนก พูดแล้วหาว่านินทาผอ.ปวินขึ้นชื่อเรื่องเขี้ยวจะตายไปขนาดเวลาพักยังเบียดเบียนพวกเราจนไอ้วินขึ้นไปโวยวันนั้นรู้เพียงว่าทะเลาะกันหนักมากแต่สุดท้ายพวกเราก็ได้พักผ่อนอย่างสบายแต่ไอ้เจ้าวินกลับทำงานอย่างหนักหน่วงขึ้น ชวกรพูดถึงตอนนี้ก็นึกสงสารเพื่อน ทำไมเป็นอย่างนั้นไปล่ะคะ พี่ก็ไม่แน่ใจรู้เพียงว่าผอ.กับไอ้วินมีสัญญากันบางอย่างที่พวกเราไม่เคยรู้บีบคอก็แล้วหม่อมเหล้าก็แล้วมันก็ไม่คายออกมา รู้แต่ว่ารักษาความลับนี้ไว้กับตัว เฮ้อ ทุกคนถอนหายใจมาพร้อมกันแล้วก็ได้แต่เอาใจช่วยคนข้างบนที่ขึ้นไปชั้นบริหาร เมริสาไม่ยอมไปทานข้าวรอมาวินกลับมาก่อนเมื่อวานเขาเพิ่งได้พักเพียงวันเดียวทั้งที่ยื่นวันลาไว้สองวัน ในมือถือกล่องข้าวที่ซื้อมาจากโรงอาหารเลือกสิ่งที่เขาชอบทำไมยังไม่มานะ เธอเดินบ่นไปมาแต่จะโทรไปก็รู้ว่าไม่ควรเนื่องจากเขาเข้าประชุมอยู่ ใบหน้าเครียดขรึมเดินลงมาที่ห้องพักแพทย์ของแผนกแต่แล้วก็พบกับคนรักที่เดินไปเดินมาเหมือนหนูติดจัน มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเม เมื่อได้ยินเสียงคนที่รอเธอก็วิ่งเข้าไปโผกอดจนเขาเองก็ตกใจจึงลูบที่หลังเบาๆเป็นอะไรไปครับ เขาพูดเสียงนุ่มมองท่าทีหวั่นกลัวของเธอแล้วก็อดสงสารไม่ได้ พี่วินไปนานเมเป็นห่วง รอยยิ้มบางแย้มขึ้นบนใบหน้าเขาก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้นที่แท้ก็เป็นห่วงเขานี่เองสองมือโอบกอดร่างของเธอไว้แน่นก่อนจะผละออก ทานข้าวหรือยัง เธอส่ายหน้า ทำไมไม่ทานล่ะ รอพี่วิน มือหนาจับที่ศีรษะยีเบาๆอย่างเอ็นดูหากง้อเมียแล้วจะมีความสุขขนาดนี้เขาควรง้อไปนานแล้ว มีเรื่องอะไรคะ พี่โดนย้ายให้ไปอยู่ช่วยที่ศูนย์วิจัยชั่วคราวน่ะ เขาเอ่ยเสียงเรียบซ่อนความกังวลไว้ภายในอย่างมิดชิด ทำไมคะแล้วเมื่อไหร่คะ อีกสามเดือน แล้วแค่ชั่วคราวแล้วพี่จะกลับมา ภายใต้ใบหน้าเรียบเฉยของเขานั้นซ่อนความกังวลไว้ในดวงตาเมริสาอ่านออกว่าต้องมีอะไรแน่ เขาก็ยังเป็นเขาเก็บทุกอย่างและทุกเรื่องไว้เพียงคนเดียว ถ้าพี่มีปัญหาอะไรต้องบอกเมย์นะคะ ครับ อย่าทำเหมือนเมย์เป็นส่วนเกินอีกได้ไหมสัญญากับเมย์สิ เมริสายกนิ้วก้อยขึ้นให้เขาเกี่ยวสัญญาหากเขาผิดสัญญาอีกคราวนี้เธอจะไม่ยกโทษให้เลย เมย์ไม่เคยเป็นส่วนเกิน เมย์คือส่วนที่เติมเต็มเป็นคนที่ทำให้พี่อยากมีลมหายใจทุกๆวัน คำพูดของเขาเรียกรอยยิ้มจากเมริสาได้เป็นอย่างดีเธอเปิดข้าวกล่องแล้วตักป้อนเขาทีละคำทีละคำแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแล้วเธอก็ไม่หยุดมีคนมาแล้วนะ ก็มาไปสิ คำพูดของเธอทำเขาฉงนใจไหนบอกว่าให้ปกปิดเรื่องของเราไว้ก่อนไง ใบหน้าเครียดขรึมมองไปยังใบหน้าหวานเพื่อขอคำตอบ คบกันเป็นแฟนก็ต้องแสดงสิคะเดี๋ยวคนอื่นก็แย่งของเมย์ไปพอดี รอยยิ้มฉายชัดในแววตาแค่เขาโดนเรียกไปประชุมเครียดเมียเขาก็เปลี่ยนความคิดไปขนาดนี้เชียวอยากสร้างดราม่าวันละสี่ห้ารอบเสียจริงเมียจะได้แสดงความรักอยากจัดกระชับในรถสักรอบเขาคิดอย่างตลกขบขัน วันนี้กลับเร็วหน่อยดีไหม ถ้าไม่มีเคสก็กลับค่ะ สองคนสบตากันอย่างรู้ความหมายดีเขาต้องการอะไรเธอรู้ดีและก็อยากตอบสนองเขาอีกด้วย สุดสัปดาห์ไม่กลับบ้านได้ไหม เขาลองร้องขอเธอและอยากใช้เวลากับเธอให้มากที่สุดก่อนจากกันไกลชั่วคราว ได้ค่ะเดี๋ยวบอกว่าลูกเขยแม่กักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ให้แจ้งตำรวจมาจับ เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังขึ้นเรียกสายตาให้มองไปยังสองคนที่กินข้าวกันกระหนุงกระหนิงแม้อยากรู้เรื่องนักแต่ก็ไม่มีใครกล้ามาถามเพราะความน่ากลัวของหมอมาวินนั้นเป็นที่เลื่องลือ ตอนนี้เมย์เป็นเฟลโลของพี่ต้องย้ายไปอยู่กับชัวก่อนชั่วคราวจนกว่าพี่จะกลับมา ไม่ย้ายไม่ได้หรอ เมย์ไม่ควรเสียเวลาเพราะงานของพี่ เราทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี แต่ สามเดือนจากนี้พี่จะสอนเมย์ให้เข้มที่สุดรับความรู้จากพี่ให้ได้มากๆก็แล้วกัน เขาต้องเร่งแล้วหากนานไปกว่านี้คงไม่ทันการ ตอนบ่ายหมอมาวินเรียกประชุมทีมแพทย์เพื่อแจ้งให้ทุกคนได้ทราบเรื่องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของตัวเอง มากันครบแล้วใช่ไหม มาวินยืนอยู่ในห้องประชุมตรงโพเดียมแต่เขาเลือกจะนั่งลงตรงเวทีห้อยขามองดูรุ่นน้องในแผนกเสียมากกว่า วันนี้พี่อยากมาแจ้งให้ทุกคนทราบ พี่ได้รับการแต่งตั้งโยกย้ายให้ไปทำงานศูนย์วิจัยชั่วคราว โดยเป็นสัญญาการยืมตัวฉะนั้นแผนกของเราจะต้องปรับเปลี่ยนการทำงานใหม่ ชวกรน่าเครียดลงทันทีเขารู้ว่าเพื่อนของเขาไม่ได้ชอบทำงานวิจัยที่มีแต่เอกสารวิชาการแต่ชอบถือมีดผ่าตัดมากกว่า หมอชวกรจะทำหน้าที่ควบคุมงานของทุกคนในทีมโดยมีคณินเป็นผู้ช่วยเฟลโลสองคนในทีมคือหมออลินดาและหมอเมลิสาจะได้รับหน้าที่เรียนกับชวกรเช่นกัน แต่ก่อนไปสามเดือนนี้ฉันจะเรียกทั้งเมลิสาและอลินดามาสอนพร้อมกันเตรียมตัวให้พร้อม เนี่ยเหรอข่าวดีของแกไอ้วิน มาวินก้มหน้านิ่งเขาไม่รู้ว่าข่าวดีไหมแต่คิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนในตอนนี้เขาไม่ยอมเป็นตัวถ่วง มาวินถอนหายใจก่อนเอ่ยบอกใส่ไมค์อีกครั้ง จำไว้ว่าอะไรที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าดีหรือร้าย ทุกอย่างนั้นดีเสมอ พบกันก็ต้องมีจากกันจากกันก็พบกันใหม่ ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งอย่ายึดติดที่ตัวบุคคลให้ยึดติดที่การทำงาน ผมอาจจะเป็นหัวหน้าที่แย่แต่ทุกคนก็ไม่ต้องทำตามสิ่งที่ผมเคยทำแย่ๆไว้ก็ได้ ตอนนี้ทุกคนก็แค่ยังไม่ชินที่ไม่มีผม แต่โปรดเชื่อว่ามีคนที่เก่งกว่าผมอีกมากคนนั้นก็คือตัวพวกคุณเอง ดึงพลังในตัวเองออกมาให้มาฉายแสงจนคนอื่นแสบตาเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้คำพูดปลุกใจของมาวินทำให้ทั้งห้องเงียบทันทีพวกเขาจินตนาการว่าแผนกศัลยกรรมประสาทที่ไม่มีมาวินจะเป็นเช่นไรกัน ไม่มีความยินดีแม้ว่าจะเป็นข่าวดีที่มาวินจะได้รับรางวัลแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสุดยอดในด้านนี้ก็ตามเวลาที่ทำงานอย่างเอาเป็นเอาตายคนที่ดึงสติทุกคนที่หลุดให้กลับเข้าที่คนที่เข้มงวดเรื่องการทำงานและเรียนกำลังจะหนีพวกเราไปภาพหัวหน้าที่บ่นเช้าบ่นเย็นจะไม่มีอีกแล้ว อย่างเงียบสินี่เป็นข่าวดีที่ฉันจะได้พักเลยนะไม่ดีใจกันเลยหรือไง ใครจะยังดีใจได้อีกที่หัวหน้าจะต้องไปที่อื่นนักศึกษาแพทย์บางคนที่อ่อนไหวเริ่มปาดน้ำตาแต่บางคนก็เพียงตาแดงๆ เอาล่ะคุยแค่นี้กลับไปทำงานได้แล้ว มาวินทนเห็นทุกคนร้องไห้เพื่อเขาไม่ได้เช่นเดียวกันเขาตัดสินใจเลิกประชุมแล้วก็เดินออกไป ชวกรเดินตามไปทันทีแล้วก็ลากคอมันไปคุยกันสองคน มีอะไรทำไมไม่เล่า เขาไม่เชื่อว่าแค่จะไปทำงานวิจัยหรอกต้องมีอย่างอื่นแน่นอนผอ.หน้าเลือดไม่ยอมปล่อยคนเก่งอย่างมาวินไปง่ายๆ มันจำเป็น อะไรที่จำเป็นอะไร ชวกรเริ่มขึ้นเสียงหนักขึ้น โรงพยาบาลเราจะได้เป็นอันดับหนึ่งด้านศัลยกรรมประสาทและเลิกโกหกได้แล้วอีวินเอาความจริง แค่มองตามันก็รู้แล้วว่าสิ่งที่มันทำนี้ไม่ได้เพื่อโรงพยาบาล ไอ้กร แกเชื่อใจฉันสิ หยุดแบกรับทุกเรื่องไว้กับตัวเองเถอะแค่พูดมันออกมาบ้างไม่ใช่เพราะไม่พูดเหรอรักแกถึงได้พังไม่เป็นท่า คำนี้ของเพื่อนจี้ใจดำเขา เขาได้โอกาสง้อเธออีกครั้ง เขาไม่อยากปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปเด็ดขาด เขาอยากหายใจเพื่อมาดูรอยยิ้มของเธอในทุกๆวัน มาวินยกมือข้างซ้ายขึ้น ความสั่นเทาของมันทำให้ชวกรตกใจ เขายกมือขึ้นปิดปากอย่างไม่เชื่อสายตา เมื่อไหร่ ปีที่แล้ว นายเป็นบ้าหรือไง ทำไมไม่บอก ชวกรน้ำตาไหลพราก ไม่รู้ว่าตัวเองควรจัดการความรู้สึกนี้อย่างไรดี เขาเป็นหมอที่ทำงานอยู่ด้วยกัน แต่ไม่เคยสังเกตเห็นความผิดปกตินี้ หรือว่าฟิล์มนั่น เขาพยักหน้าน้อยๆแทนคำตอบ ใบหน้าที่เครียดขรึม มองขึ้นไปบนท้องฟ้า สูดหายใจลึกเต็มปอด แกไม่คิดจะบอกฉันเลยหรือไง ฉันเป็นเพื่อนแกนะโว้ย เสียงโวยวายของชวกรทำให้น้ำตาของมาวินปริ่มอยู่ที่ขอบตา เขาไม่อยากทำให้เพื่อนเป็นห่วง และกำลังหาวิธีที่ดีที่สุดของตัวเองอยู่ จนเมื่อมาเจอเมริสาอีกครั้ง ชวกรร้องไห้ออกมา เขาให้เพื่อนที่กำลังป่วยหนักทำงานแทนได้ยังไง เขาหนีงานไปเดทสาวพร่ำเพรื่อ เขาโดดงานไปสังสรรค์ แต่เพื่อนเขาก็รับหน้าแทนตลอด ความรู้สึกผิดแล่นเสียดเข้ากลางใจ เมรู้ไหม ความเงียบเป็นคำตอบที่แท้จริง ขอร้อง อย่าบอกเม เมกำลังมีความสุข ฉันไม่อยากทำให้เธอเครียด แล้วนายรู้ได้ยังไงว่าเมจะไม่เสียใจหากรู้ทีหลัง ขอร้องไอ้กรณ์ฉันรักเม ไม่ ฉันจะกลับมา นายเชื่อใจฉันไหม มาวินตบบ่าเพื่อนรัก เขาเชื่อเสมอว่าชวกรเป็นหมอที่ดี แค่เกเรไปบ้าง แต่จะเรียกเข้าร่วมผ่า ความเร็วและความแม่นยำไม่ต่างจากเขาเท่าไหร่นัก หากนายไม่กลับ ฉันจะไปลากคอนายกลับจากนรกแน่ ชวกรพูดด้วยเสียงฟูมฟายเหมือนเด็กต้องการเอาชนะ มองหน้าเพื่อนอย่างกรุ่นโกรธ แล้วสุดท้ายยืนคุยกันอยู่นานกว่าจะกลับเข้าไปห้องพักแพทย์ สองคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเดินเข้ามา ทำให้บรรยากาศในห้องเงียบงันลง จนคนในห้องลืมหายใจไปแล้วด้วยซ้ำ ด้วยวาดหวังว่าชวกรจะโน้มน้าวมาวินได้ ตามที่หมอมาวินสั่ง เดี๋ยวจะจัดตารางทุกคนแล้วส่งไปให้อีกที ไม่มีข่าวที่ดี ทุกอย่างยังเหมือนเดิม สร้างความผิดหวังให้กับทีมแพทย์ทั้งแผนก